แล้วเราก็มาลองดูว่าไอ้เรซูเม่ของเราเนี่ย ตอนนั้นที่คิดว่า ส่งไปหลายที่มากเลยอะ มันก็ไม่ได้สักทีหรือว่าเรามันไม่เราเรซูเม่เรามันไม่โดน หรือว่าแบบจดหมายเรามันไม่โดนประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาต่อกันที่ อี พี นี้นะคะ เมื่อกี้เราแยกมาจาก หัวข้อที่เราเมาส์มอยกันว่าการทำงานอะไรบ้างในอเมริกานะคะ อันนี้เป็น เรื่องที่เราจะเมาส์มอยกันต่อไปนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสมัครงานเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดใน รัฐนิวแฮมป์เชียร์นะคะ ในอเมริกาเนาะ ก็ทำงานอยู่ในห้องสมุดของเมืองเมืองหนึ่งนะคะ ในรัฐอเมริกในรัฐนิวแฮมป์เชียร์นะคะ เออมันมี ขั้นตอนการสมัครยังไง แล้วก็พวกคำถาม แล้วก็ คำตอบของการสมัครงานเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดนะคะ คือแรกเลยนะคะก็มีปริญญานะคะมาจาก คณะมนุษยศาสตร์นะคะ สาขา สารสนเทศ บรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ มนุมนุษยศาสตร์มชนะคะ ก็ ก็มีปริญญาตรีมาจากไทยแล้วแล้วส่วนตัวก้างเองเนี่ยก็มาเป็นออแพร์เนาะก็มีประสบการณ์ด้านเกี่ยวกับเด็กเล็ก เด็กน้อยเด็กอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ก่อนหน้าที่ก้างจะได้งานห้องสมุดนี้นะคะก้างทำงาน กั้งเรียนเอาใบ Certificate เป็น Child Development Associate นะคะ แล้วก็ทำงานเป็นเขาเรียกว่า Before After School Program ของ วาย เอ็ม ซี เอ เนาะ เก่าเป็นขั้น Elementary School นะคะ ก็เอาประสบการณ์ Certificate ใบปริญญาทุกๆอย่างเนี่ยนะคะ สมัครงานห้องสมุด จริงๆก็สมัครงานห้องสมุดไปก่อนหน้าที่จะได้ วาย เอ็ม ซี เอ แล้วแหละ ก็สมัครไปหลายที่มากนะคะ แล้วก็มีที่นี้ที่ที่ทำงานอยู่ปัจจุบันนี้ที่กั้งสมัครไปนะคะ คือ ก่อนหน้านี้ที่กั้งสมัครไปห้องหลายห้องสมุดแล้วเนี่ย คือกั้งก็เขียนเรซูเม่อ้างอิงจากในเว็บไซต์เลยนะคะ ว่าแบบว่าเออเขาเขียนอะไรยังไงแนวทางการเขียนของเขาเราก็อ่ะลองเอามาปรับเป็นแนวทางการเขียนของเราซินะคะ แล้วเราก็มีสามีช่วยนะคะ ช่วยแบบเกาภาษาอะไรประมาณเนี้ย แบบดูพวก เหมือนแบบว่าคำถูกคำผิดอะไรประมาณนี้แหละนะ ทีนี้ เราก็สมัครไปหลายห้องสมุดมากเลย แล้วมันก็ ไม่ได้ตอบรับมาสักทีนะคะ คือบางทีก็บางที่ก็ได้มา เหมือนกับว่าสัมภาษณ์ แบบเล็กๆน้อยๆผ่านทางออนไลน์ แบบทางโทรศัพท์ แล้วก็หายไปเลยเขาก็ไม่ตอบกลับมาอะไรเงี้ย และส่วนใหญ่เราก็จะแบบ เอ่อไม่มีใครตอบเรามา <laughs> ส่วนใหญ่ก็ส่งไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็มาลองดูว่าไอ้เรซูเม่ของเราเนี่ย ตอนนั้นที่คิดว่า แล้วส่งไปหลายที่มากเลยอะ มันก็ไม่ได้สักทีหรือว่าเรามันไม่เราเรซูเม่เรามันไม่โดน หรือว่าแบบจดหมายเรามันไม่โดนประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้เราก็เลยมาคิดว่าเราจะทำยังไงให้จดหมายแนะนำตัวของเราอ่ะอ่านแล้วมันโดน เพราะว่าเราเราทำเพราะว่าที่เราส่งไปมันมาได้สักเตื้อเลยบ่มีใครตอบมาเลยประมาณนี้นะคะ ก็ก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยแล้วมันต้องเป็นอะไรที่มันเป็นภาษาของเรา มันเป็นอะไรที่เราเขียนมาจากตัวเราจริงๆ แล้วตอนนั้นก็คิดว่าแบบ เฮ้ย เมื่อก่อนนี่เราชอบเขียนหนังสือนี่อะไรประมาณนี้เราชอบแบบ เราทำงานเราจะไปสมัครงานห้องสมุด ห้องสมุดที่มันเกี่ยวกับหนังสือที่มันเกี่ยวกับเรื่องราว ทีนี้นะคะก็เลยได้ไอเดียของการเขียนจดหมายแนะนำตัวของกั้งเองนะคะ คือ กั้งมองจากงานก่อนว่างานที่เราสมัครไปอ่ะมันคืองานห้องสมุด ห้องสมุดที่มีหนังสือเยอะๆ ในนั้นเนี่ยมันก็คือมีเรื่องราวที่หลากหลายอยู่ในห้องสมุดนั้นนะคะกั้งก็เลยเขียนประมาณว่าเอาเอ่อ เหมือนกับว่าแนะนำตัวก่อนว่าเราเนี่ยชื่ออะไรมาจากไหนนะคะ ทีนี้ กั้งก็บอกว่า กั้งเนี่ยเปรียบตัวเอง เป็น หนังสือเรื่องเรื่องหนึ่งเหมือนกับว่าเปรียบชีวิตตัวเองเนี่ยเป็นหนังสือเรื่องเรื่องหนึ่งที่มัน ที่มันคือการเดินทางมันคือหนังสือของมันคือเรื่องราวของการเดินทางของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มาจากประเทศไทยมาจาก ภาคเหนือแบบชนบทของประเทศไทย ที่ต้องแบบข้ามน้ำข้ามทะเลมายังอเมริกามายังประเทศที่แบบว่า ผู้คนไม่ได้พูดภาษา ไทยผู้คน ไม่ได้กินอาหารไทยชีวิตและวัฒนธรรมที่มันแตกต่างจากที่ เด็กผู้หญิงคนนี้ แบบ ได้ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากที่จะ มาเดินตามความฝันของตัวเองมาเริ่มต้นชีวิต ที่ประเทศอเมริกาแล้วก็อยากที่จะทำงานในห้องสมุดแล้วก็อยากที่จะ เก็บเรื่องราวของการทำงานห้องสมุดเนี้ย เป็น อยากให้มันเป็นเรื่องราวในหนังสือเล่มนั้นประมาณนี้เออดูดูแล้วมันดูแบบเฮ้ยมันมีอะไรวะมันมีอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เนี่ยบรรยากาศก็สบายมากเลยหัวหน้าก็จะแบบเฮ้ย
ตอนที่เราเข้าไป
เหมือนกับว่าสวัสดีเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่เราก็จะไปเป็นผีบ้าผีบอนะตอนนั้นก็ยังไม่ได้เนาะถึงแม้ว่าชีวิตเราจะเป็นแบบนั้นก็ตามนะแล้วก็ต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวเข้าไปก่อนเออซึ่งคำถามเนี่ย เขาประเด็นแรกคือเขาถามเราเลยว่าแบบในจดหมายของเธออ่ะมันทำให้ฉันมันทำให้เธอแบบดูน่าสนใจมากเลยนะอะไรประมาณนี้ช่วยเล่าให้เรื่องราวเกี่ยวกับคุณให้เราฟังหน่อยก็เลยคิดในใจว่าแบบหาหันก่อหันก่ออ่ะเห็นไหมว่าแบบถ้าเราทำอะไรที่มันเหมือนคนอื่นอ่ะเราจะไม่แตกต่างเราจะต้องเป็นอะไรที่มัน เป็นตัวเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่านั่นแหละมันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ เอ๊ะ เขาแบบเขาเห็นความน่าสนใจในตัวเราแล้วก็เขา เลือกที่จะสัมภาษณ์เราประมาณนี้นะคะก้าก็บอกว่า กั้งเนี่ยมาอเมริกาด้วยโครงการ Au Pair เพราะว่าตอนแรกเลยเนี่ยก็คือว่าอยากที่จะเป็นก็พูดตามความจริงนะครับ เพราะว่าความจริงมันคือความซื่อสัตย์เนาะก็บอกว่าอยากจะมาเป็น อยากจะเป็นแอร์โฮสเตสนะแต่ว่าภาษาอังกฤษไม่เก่งเลยก็เลยมองหา การย้ายเออไม่ใช่การย้าย <laughs> ก็เลยบอกว่าการฝึกภาษาอังกฤษในในไทยอ่ะมันไม่ได้ช่วยให้เราเก่งขึ้นก็เลยแบบว่า มาเป็น Au Pair ที่อเมริกานี่แหละที่จะช่วยให้เราเก่งได้รวดเร็วอะไรประมาณนี้ แต่ว่า มันก็ช่วย มันก็ช่วยให้เราเก่งขึ้นได้รวดเร็วจริงๆนะแต่ว่ามันก็เหนื่อยมากแล้วมันก็เจอกับปัญหาและอุปสรรคมากมายเพราะว่าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษการที่เรามาอยู่บ้านเมืองที่มันไม่ใช่คนพูดภาษาอังกฤษเนี่ยมันเหมือนคนใบ้นะมันแบบใช้ชีวิตลำบากมากๆเลยนะมันเหนื่อยมากเลยแต่ว่าเราก็ เรามีฝันใหญ่เราก็สู้และเราก็ไม่ยอมแพ้แล้วเราก็ไม่ได้เป็นแอร์เพราะว่าเราเออเราเราเลือกที่จะใช้ชีวิต ของการแต่งงานเลือกที่จะ ลงหลักปักฐานอยู่กับสามีกับกับการสร้างครอบครัวอยู่ณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ไม่ไม่เคยทิ้งความฝันนั้นของเรานะเพราะว่ามันเพราะว่าความฝันนั้นแหละทำให้เรามายืนอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าเราจะต้องแบบมองหาเราก็ต้องแบบมองหาความฝันอื่นๆซึ่งนี่ก็คือแบบจุดเริ่มต้นจุดแรกของความฝันนั้นของเราอะไรประมาณนี้ แล้ว เออแล้วเขาก็ถามว่าทำไมเธอถึงเลือกห้องสมุด แล้วก็ว่าเรามีปริญญามาทางด้านบรรณารักษ์ห้องสมุดนะ แล้วเราก็อยากที่จะนำใบปริญญานั้นน่ะมา มาใช้ในการทำงานเอาความรู้ที่เรามีอ่ะมาใช้ในการทำงานจริงๆเพื่อให้เราสามารถที่จะเติบโตในสายงานนี้ได้ ไปในถึงขั้นสูงๆอะไรอย่างเงี้ยก็พูดว่าไปในถึงขั้นที่มันแบบเออสูงขึ้น แล้วหัวหน้าก็แบบว่าเหมือนฉันตอนนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ใช่สิเราไป เราทำงานมาในสายงานห้องสมุดเราก็อยากที่จะเป็นแบบ director อะไรอย่างงี้เข้าใจไหมเออเขาก็แบบหัวเราะนะแล้วเขาก็แบบเออเขาเขาส่วนแรกตอนแรกเขาก็ไม่ค่อยถามเรื่องเกี่ยวกับงานห้องสมุดเลยเขาก็ถามเกี่ยวกับตัวเราอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เขาบอกว่าเออเขาชอบชอบเรานะเราเหมือนกับว่า พูดเรา เหมือนกับว่าเราเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้เสแสร้งประมาณนี้เนาะที่ที่เขาพูดไป แล้วเขาก็เหมือนกับประมาณว่าแบบ เออ อะไรที่มันทำให้เธอรู้สึกว่า ในแบบ เหมือนเขาถามเรื่องเกี่ยวกับทัศนคติของเราอะว่าแบบ เขาถามอะไรอย่างมาหู้แหละ แต่ประเด็นก็คือว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจในตัวเราเองและภูมิใจใน ชีวิตเราประมาณนี้นะ เราก็บอกว่ามันคือการที่เราพยายามจาก เด็กผู้หญิงคนหนึ่งในชนบทภาคเหนือของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมีความฝันที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ตัวเองจะ จะทำมันได้คือแบบเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยเราติดเราแบบเกือบติด F อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ มีฝันที่ยิ่งใหญ่ที่และเราก็พยายามที่จะทำมันให้ได้แล้วมาถึงณจุดเนี้ย เราก็ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำในความฝันนั้น แต่ว่าประสบการณ์ทุกอย่างบทเรียน ความผิดพลาด ความเสียใจ ความสิ้นหวัง แล้วแบบ อะไรอะความความรู้สึกของครอบครัวที่ที่เหมือนกับว่า พยายามเป็นแรงผลักดันให้กับเรา เหมือนกับว่าเขารอคอยความหวังจากเราอะไรอย่างเงี้ย มันคือสิ่งที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ แล้วเราก็ภูมิใจมาก ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำตามความฝันของเรา แต่ ถ้าเกิดว่าความสามารถของเราณตอนเนี้ย เรากล้าพูดได้เลยว่าเราเป็นแอร์ได้นะ ให้เราแบบไปสัมภาษณ์แอร์หรือว่าให้เราไปแบบ ไปฝึกงานหรือว่าไปสมัครงานที่เป็น flight attendant ของสายการบินระดับโลกที่เราอยากจะทำอ่ะ เราทำได้นะ ประมาณนี้แต่ว่ามันมีหลายอย่างที่ทำให้เราณอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็เดินไปทางเส้นทางนี้ แล้วเราก็จะพยายามทำให้มันไปถึงที่สุด อันนี้คือความภาคภูมิใจของเราอะไรอย่างนี้อะแล้วทีนี้เออเขาก็เหมือนถามอ่ะเกี่ยวกับงานห้องสมุดเขาก็มันถามเกี่ยวกับงานห้องสมุดว่า เราชอบ เอ่ออ่านหนังสือแนวไหน เราก็บอกว่า เราก็ชอบอ่านเรื่องพวกนวนิยายเรื่องเรื่องสั้นอะไรประมาณนี้แนวกับกับเกี่ยวกับแฟนตาซี เราชอบแฮร์รี่พอตเตอร์มาก เราก็เป็น big fan ของแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เอ่อส่วนใหญ่แล้วอะเราตอนที่เราอยู่ไทยเราก็คืออ่านภาษาไทยอย่างนี้เนาะทีนี้ตอนที่เราพอตอนที่เรามาอยู่อเมริกาเนี่ย ภาษาอังกฤษเราภาษาอังกฤษเรามันยังไม่ได้แบบเป็นขั้น advance อะไรขนาดนั้นอะเราก็เริ่มอ่านจากพวก นวนิยายเด็ก หนังสือเกี่ยวกับเด็ก แบบ picture book อะไรเงี้ย เพราะว่าเราเลี้ยงเด็กเนาะเราอ่านหนังสือนิยายอะไรเราอ่าน storytelling อะกับเด็ก เป็นปกติอยู่แล้ว แล้วเราก็จะอ่านเป็น พวก นิตยสารที่ มันไม่ได้เป็นภาษาซับซ้อนอะไรมากมาย แล้วก็ตอนนี้ก็สนใจเรื่องประวัติศาสตร์อเมริกาอะไรเงี้ย ก็จะอ่านเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ประมาณนี้ แล้วเขาก็เหมือนถามว่า ถ้าเกิดว่า นี่แหละงานเกี่ยวกับห้องสมุดนะเขาไม่ถามอะไรเยอะเลยเขาเขาก็เหมือนถามว่า ถ้าเกิดว่ามันมีงานอื่นๆที่มันไม่ได้เกี่ยวกับห้องสมุดเลยล่ะ เธอจะแบบเธอคิดยังไง แล้วนี่ก็ ก็บอกว่า อยากอะไรหรออย่างเช่น อย่างเช่นงานแม่บ้านอะไรอย่างนี้หรอเขาก็บอกใช่ใช่ประมาณนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เตรียมคำถามอะไรมากมายนะเหมือนเขาก็นั่งพูดคุยกับเรามากกว่า แล้วก็บอกว่าโอ้ยมันจริงๆจริงๆแล้วงานพวกนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อ องค์กรอยู่แล้วล่ะอย่างเช่นเรื่องของ ยังไงการมีน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะช่วยเหลือ เพื่อนร่วมงานที่แบบว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเราแต่ว่าเราก็อยู่ในองค์กรเดียวกันมีอะไรเราก็ช่วยเหลือกันได้อะไรเงี้ยหรือว่าอย่างเช่นงานแม่บ้านหรืองานเก็บกวาดอย่างเงี้ยมันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรคือถ้าเรา ถ้าเราไม่ถ้าเราว่างเราก็ทำได้มันก็ไม่มันก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เราได้เอ่อ ยังไงอะเก็บกวาดนู่นนั่นนี่ด้วยเราก็จะได้ดู อะไรอะดูหนังสือนู่นนั่นนี่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเผื่อว่า มีถ้าเกิดว่ามีผู้ใช้ที่เขาอยากจะได้หนังอยากไม่รู้ว่าจะอ่านหนังสืออะไรช่วยแนะนำให้เราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยการที่เราได้แบบว่าทำความสะอาดชั้นหรือว่าทำความสะอาดหนังสือมันก็จะได้ผ่านหูผ่านตาเราแล้วก็ถ้าเราเห็นว่าเอ้ยมันน่าสนใจเราก็สามารถแนะนำหนังสือนี้ให้กับผู้ใช้ได้อะไรเงี้ยเขาก็เหมือนกับว่าแบบเออเออเป็นคำตอบที่ดีนะเออประมาณนี้ แล้วก็แบบเออ เนี่ยแล้วก็ เขาก็ อืมก็มีถาม ก็เหมือนกับแบบถามว่าในในอีกเธอเธอคิดว่าเธอมองตัวเองยังไงใน อีกห้าปีสิบปีอะไรเงี้ยคำถามแบบพื้นฐานอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าเราได้งานห้องสมุดจริงๆนะ เราก็อยากที่จะเติบโตไปเรื่อยๆเรียนรู้อะไรใหม่ๆถ้าเกิดว่ามันมีถ้าเราสามารถเรียนออนไลน์เพิ่มเติมไปด้วยแล้วก็เราก็อยากจะเรียนและเราก็อยากที่จะไปให้มัน ไปให้มันถึงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ก็เป็น director นั่นแหละนะเออแล้วหัวหน้าก็แบบเออเขาก็หัวเราะเราทีนี้เขาก็เหมือนทิ้งคำถาม มันมีคำถามหนึ่งที่เหมือนกับว่าหัวหน้าพูดขึ้นมาว่าแบบ มันเป็นคำถามที่ดีมากฉันชอบคำตอบของเธอมาก เขาก็เหมือนกับว่าอะไรที่ทำให้เธออยากที่จะทำงาน นี้อะไรที่เอออะไรที่ทำให้เธอ คิดว่า เออเธอสามารถทำงานนี้ได้ดีกว่าคนอื่น ประมาณนี้เนาะ กั้งก็บอกว่า กั้งไม่รู้ว่ากั้งเองอ่ะจะทำงานได้ดีกว่าคนอื่นไหม เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถและ และมีความรู้ที่มันแตกต่างกัน อารมณ์แบบประมาณว่ากั้งไม่ได้กั้งไม่ได้ตัดสินว่ากั้งจะต้องเก่งกว่าใครหรือว่าใครจะต้องเก่งกว่ากั้งอะไรเงี้ยแต่กั้งคิดว่า ด้วยความรู้ที่กั้งเรียนมา และด้วยประสบการณ์ที่กั้งมี แล้วด้วย passion และไฟที่เรามีที่เราพร้อมที่จะทำงานอะและด้วยความที่เรา แบบตั้งใจอะ กั้งคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ยรวมกันอะทำให้กั้งสามารถที่จะ ทำงานออกมาทำงานนี้ได้ดีที่สุดอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบคำตอบของกั้งมากเลย แล้วหัวหน้าคือไม่ถามอะไรเลยนะเขาบอกว่าชอบแค่นี้แหละเออ <laughs> ทีนี้รองหัวหน้าก็ก็เขาก็มี list มาว่าเขาจะถามอะไรบ้างเขาก็บอกว่า ฉันไม่รู้จะถามอะไรเธอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เหมือนรองหัวหน้าก็บอกว่าแล้วแต่คุณเลย หัวหน้าอะไรประมาณนี้เนาะแล้วหัวหน้าก็บอกว่า จริงๆแล้วอ่ะเราเราบอกว่าเราชอบคุณมากเลยนะจริงๆแล้วอ่ะเราเรา เราหาหาตำแหน่งใหม่อ่ะเพราะว่าเอ่อคนที่เขา คนที่เขาทำอยู่ตำแหน่งเนี้ยเขาจะเกษียณเขาไม่ได้จะย้ายไปไหนเลยแต่ว่าเออเขาจะเกษียณแล้วเราเองเนี่ยก็อยู่กันแบบว่าเป็นครอบครัว เป็นแบบอยู่กันเหมือนเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมาหลายสิบปีแล้วแล้วเราก็อยากได้คนที่แบบว่าจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรามาแบบเออมาเป็นอีกส่วนหนึ่งของเราประมาณนี้เราไม่ได้มองว่าเออคุณจะต้องแบบเก่งนะจะต้องมีประสบการณ์นะอะไรเงี้ยมันมันเป็นสิ่งที่สอนกันได้แต่เราอยากได้คนที่ เหมือนแบบ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเขาอะไรประมาณนี้แหละเออ <laughs> ทีนี้ ทีนี้เราก็ได้ตำแหน่งนี้นะคะเขาก็โทรมาหาเราอีก สองสาม วันเนี่ยเขาก็โทรมาว่าแบบ เธอ เธอรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงโทรหาเธอเธอรู้เธอรู้ไหมว่าเราจะคำตอบคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกแล้วก็บอกว่าเฮ้ยคือถ้าเธอแบบพูดเหมือนกับแบบว่ามันตื่นเต้นนะน่าจะเป็นคำตอบที่ดีอะไรประมาณเนี้ยแต่เขาก็บอกว่าเออ คืออย่างแรกเลยอะคือเราอะ ไม่ได้รับคุณเข้าทำงานในตำแหน่งที่เราต้องการคนนะ แต่ว่าด้วยประสบการณ์ของคุณ และตอนที่คุณน่ะเข้ามาในห้องในห้องสัมภาษณ์อะเธอแบบเธอทำให้แบบบรรยากาศมันมันอบอุ่นมันชายมันเหมือนกับว่าเธอแบบความยิ้มแย้มของเธออะไรอย่างเงี้ยมัน มันทำให้มันทำให้เราแบบ happy กับในการสัมภาษณ์เหมือนเวลามันผ่านไปเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันก็ได้แบบประชุมกับบอร์ด เออแล้วว่าฉันก็ได้เล่าให้พวกเขาฟังแล้วพวกเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากที่จะเจอคุณเนี่ยเขาอยากที่จะให้คุณมาทำงานแต่ว่าตำแหน่งเอ่อด้วยความยังไงอะ ประสบการณ์ของคุณและ เอ่อใบประกาศนียบัตรของคุณเนี่ยคุณน่าจะเหมาะกับงาน ในส่วนของ Children Section มากกว่า แล้วก็ตอนแรกก็งงนะว่าแบบเออสรุปว่าคือได้หรือไม่ได้ว่าอีนะเขาบอกว่าเราก็เลยจะเสนอตำแหน่ง Youth Service Librarian ให้กับคุณ ก็คือแบบเป็นแบบบรรณารักษ์ที่ทำงานเกี่ยวกับเด็กนะแล้วก็บอกว่า เอ้ยจริงเหรอ เราดีใจมากๆเลยนะ <laughs> ประมาณนี้เอาก็บอกว่าเดี๋ยวนะเธอเออ เดี๋ยวทางรองหัวหน้าเขาจะส่งเป็นเอกสารมานะว่าเหมือนคล้ายๆเป็นแบบสัญญาประมาณเนี้ยเธอถ้าเธออ่านแล้วนะ แล้วถ้าเธอจะ เธอตกลงว่าเธอจะทำงานกับเราใช่ไหม เอ้ยตกลงทำหรือไม่ทำ <laughs> มันก็งงอยู่นะเขาก็แล้วเขาก็งงตัวเองเหมือนกันว่าแบบอ้าวเขาก็เหมือนว่าจึ๊กเอ้ยแล้วถ้าสมมุติว่าเธออ่านแล้วแล้วเธอไม่อยากทำอะไรอย่างงี้ล่ะนี่ก็บอกว่าเฮ้ยอยากทำสิอยากทำอะไร เออ แล้วทีนี้เราก็อ่านแล้วเขาแล้วรองหัวหน้าก็ส่งรายละเอียดมา แล้วก็อ่านดูแล้วนะคะ ก็เหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆเป็นสัญญาจ้างแหละว่า เราเออจริงๆแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับ Youth Service นะว่าทำ ในส่วนของ Children ประมาณนี้ แล้วก็มี benefit อะไรบ้างที่เราจะได้ของ Town อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อ่ามันจ่ายค่าจ้างเท่าไหร่ คือด้วยความที่เราไม่ได้เป็นพนักงานประจำเนาะเราก็จะได้ไปค่าจ้างรายชั่วโมงนะคะ แล้วก็ เขาก็จะให้เรา ไป ทำ เอ่อพิมพ์พันลายนิ้วมือเหรอเอ้ยประวัติอาชญากรรม แล้วก็ อะไรทำเกี่ยวกับเอ่อใบ ภาษีอะไรต่างๆ นานา แล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยววันที่ วันฝึกงานนะให้เอาเอกสารนั้นมาแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เราก็ได้ทำงานเลย <laughs> ตอนนี้เราก็ทำงานเป็นบรรณารักษ์ที่ห้องสมุดนี้นะคะ ก็ประมาณได้สี่เดือนแล้วนะคะ ก็ถือว่าสนุกดีเราได้อ่า create กิจกรรมการต่างอะไรหลายอย่าง เพราะว่าก็อยากที่จะทำเขาเรียกว่าอยากที่จะ creative กิจกรรมทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วเราก็ได้ทำนะคะ แล้วก็แบบชอบเด็กๆก็ชอบ ตอนนี้เราก็มีแบบว่าเป็น community เด็กของเราแล้วนะคะ เรามีกลุ่มเด็กของเราแล้วที่แบบว่าเวลาที่เรามี activity อะไรเนี่ย เราแบบ แบบ ส่งไปหาพ่อแม่เด็กพวกนี้นะคะ คือเขาก็จะตอบกลับมาแบบทำทำนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเออสนุกดีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ งานห้องสมุด ใน รัฐนิวแฮมป์เชียร์ ในประเทศสหรัฐอเมริกาของดิฉันเองนะคะ เราถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรยังไงก็สามารถเข้ามาถามได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยเห็น คนทำงานบรรณารักษ์เนาะหรือว่าเราไม่เจอก็ไม่รู้นะคะ <laughs> แต่ว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของบรรณารักษ์ในรัฐนิวแฮมป์เชียร์สหรัฐอเมริกานะคะ ยังไงก็สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ